สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับโจ้อีกแล้วนะครับ วันนี้โจ้จะมา แนะนำอาหารเสริมที่โจ้กิน ประจำวันนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมีแนะนำตัวตัวใหม่นะครับที่กำลังจะมีวางขายในประเทศไทยนะครับ นั่นคือ ตัวนี้เลยนะครับผม Atomy Alaska Omega สามนะครับผมตัวนี้ทีเด็ดนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า ในหนึ่งวันเนี่ยโจ้ทานอาหารเสริมตัวไหนของ Atomy บ้างนะครับผม ตัวแรกเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับตอนเช้าตัว psyllium husk นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะ ไปช่วย ทำให้เราถ่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ช่วยดีท็อกของเสียในลำไส้ด้วยตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผม ตัวที่สองนะครับผมจะเป็นโสมเจลลี่นะครับผม อันนี้มันจะทานง่ายนิดนึงนะครับโสมเม็ดเนี่ยมันออกจะขมนิดนึงสำหรับโจ้นะครับ โจ้เลยทานเป็นโสมเจลลี่แทนนะครับผม แล้วก็ตัวที่สามไฟไซม์นะครับผมหรือว่าเอนไซม์ของ Atomy นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะช่วยในการย่อยเนื้อสัตว์ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยเฮโมฮิมครับ เมื่อก่อนโจ้ทานแอลกอฮอล์เยอะใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ต้องบำรุงตับนิดนึงด้วยตัวนี้เลยนะครับผม Atomy Rhodiola Milk Thistle นะครับผม โปรไบโอติกนะครับ ชาผูเอ๋อครับผม วิตามินซี แล้วก็ตัวนี้นะครับผมยังไม่มีวางขายในไทยนะครับ จะเป็น น้ำมันโอเมก้าสามเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยจะสกัดจากสาหร่ายทะเลนะครับผม ไม่ใช่ปลา แล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผม ซอพาเมโตนะครับ ตัวนี้จะไปช่วยต่อมลูกหมากนั่นเองบำรุงนะครับ ที่จะเป็นต่อมลูกหมากมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็มา รีวิวทานกันเลยนะครับ <laughs> เริ่มเริ่มจาก ตัวนี้เลย เอนไซม์ไฟไซม์นะครับผม ทานง่ายมากนะครับผม เป็นซองอย่างนี้คล้ายๆ ซองวิตามินซีสามารถพกพาได้สะดวกนะครับ ฉีกซอง ฉีกก็ฉีกง่ายเหมือนกันนะครับ จะเป็นผง มีรสชาติคล้ายๆสับปะรดนั่นเอง เพราะว่าทำมาจากสับปะรดนะครับ อืม อืม โอ้ รสชาติเปรี้ยวสับปะรด อร่อยครับ ตัวที่สองนะครับ โปรไบโอติกครับ เป็นซองเหมือนกันนะครับผม ฉีกซองง่ายๆนะครับ เป็นผงโปรไบโอติกอยู่ข้างใน อืม อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมานะครับ วิตามินซี นะครับ ตัวนี้ หาซื้อที่ไทยยากมากนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการเยอะมากเลยนะครับ วิตามินซีมีคุณสมบัตินะครับ ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส แถมยังไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคหวัดนะครับผม ตัวนี้ดีมาก หนึ่งซอง อืม ไม่ต้องผสมน้ำเลยนะครับผม อืม นิดนึงนะครับ วิตามินซีเนี่ยปกติแล้วเห็นเป็นเม็ดใช่ไหมครับ ปกติแล้วเนี่ยที่เห็นเป็นเม็ดเนี่ย มันเขาอัดเป็นแป้งนะครับผม วิตามินซีจริงๆเนี่ยมันจะไม่จับกันเป็นเป็นเม็ดนะครับผม อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ เฮโมฮิมนะครับผม พกพาสะดวกนะครับวันละซอง หรือว่าถ้าวันไหนเหนื่อยๆนะครับ จัดไปเลยสองซองนะครับผม อร่อย รีดให้หมดครับ เสียดายของ <laughs> เสร็จแล้วตามด้วยโสมเยลลี่นะครับผม ตัวนี้ อยากกินวันละหลายๆซองเหมือนกันนะครับ แต่ มันกลัวหมด <laughs> นี่นะครับผม บีบขึ้นมา อืม อืม ทานง่ายครับ อร่อย ต่อไปก็จะเป็น เป็นเม็ดแล้วนะครับผม ปกติแล้วโจ้จะมี <coughs> วิตามินรวมอยู่นะครับ แต่ตอนนี้หมดไปแล้วรอสั่งมาอยู่นะครับผม อันนี้จะเป็นมิลทิเซอร์นะครับผม บำรุงตับนะครับ วันละสองเม็ดนะครับผม เสร็จแล้วก็เป็นน้ำมันปลาโอเมก้าสาม ซอพาเมโต้ครับ หนึ่งเม็ดนะครับผม วันละเม็ด โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับ เพื่อสุขภาพครับ สดชื่นครับผม แล้วก็ส่วน อ่า Inner Collagen เนี่ยนะครับผม โจ้จะแนะนำให้ทานก่อนนอนตอนท้องว่างๆนะครับ เพราะว่าตอนก่อนนอนเนี่ย ตัว Inner Collagen เนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ อ้อ อย่าลืม แช่เย็นก่อนนะ เพื่อความอร่อยนะครับผม ตัว Inner Collagen ของ Atomy เนี่ยสกัดจาก เอ่อ ปลาทะเลน้ำลึกนะครับผม ปกติแล้วคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยที่เห็นเป็นผงๆนี่นะครับ มันต้องไป ผสมน้ำก่อนใช่ไหมครับแต่ของ Atomy Inner Collagen เนี่ยไม่ต้องเลยนะครับ ก็คือมาเป็นขวดให้เลย พร้อมรับประทาน และอีกอย่างหนึ่งไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยนะครับผม อร่อยมาก และกลางวันนะครับผมขาดไม่ได้เลยตัวนี้จะเป็น กาแฟโคบรูนะครับผม ของ Atomy ครับจะเป็นซองอย่างนี้นะครับผมข้างในจะเป็นกาแฟช็อตเข้มข้นเลยนะครับ ก่อนทานเนี่ยเราก็ต้องไปเทผสมกับน้ำเย็นนะครับผมใส่น้ำแข็งใส่ในแก้วแล้วก็จิบดื่มนะครับผมรสชาติอร่อยไม่แพ้สตบเลยนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็จบการรีวิวของโจ้ครับ ถ้าชอบถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe วิดีโอของโจ้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปนะครับผมสวัสดีครับ